นำเด็กๆ พู้นเบิ่ง มาตึกแหสาเจ้าของ พี้ สาเจ้าของอยู่นี่ ไปเลาะมาแม่ มาแม่ มึงแส่ตอกดากมัน มาเด้อ มาเด้อ ไปเขา แฮม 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 เสย มาแม่ มาแม่ มาเด้อ มาเด้อ เบิ่งพี่น้อง เสยอีก บ่เห็นดอกมันไกล แฮม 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 มาเดี๋ยวนี้ มาเด้อ มาเด้อ ห้วย มาแล้วพุ่นพี่น้อง มาแม่ แฮม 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 ไปหยังเกาะ ห้วย ไสละหันดานี่ ฮะ น้องอยู่ไสคือมาผู้เดียว ไสน้อง น้องอยู่ไส หันมาแม่ หัน มาพี้ มาลูกหลามา อันนี้ก็บ่เอาน้อง แล่นมาผู้เดียว มาหันลูกหลา หัน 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 พี้ แม่ย่าอยู่พี้ มา ไปหยัง มา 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 หัน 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 พี้แฮมอยู่พี้ มันมาแล้ว มันบ่ท่าบักหลานี่ นี่ เซาเว่อๆ อยู่นี่ มาไวๆ พากันไปเลาะจั่งใดเกาะ โอ้ย ยายบ่ได้ว่าให้ไปเลาะเด้ มา ไปเมือ ไปสาเฮาพุ้น ไปตาสิตีเด้ ไปย่าง ไปเลาะจั่งใดก็เด้อ หั่น แฮมไปอีกแล้ว แฮม แฮม ไป ไปหาเลาะ ดำเบิดเลย เห็นบ่ ขี้เถ้านะ ไป เดี๋ยวตาสิตีก้น ไปเลาะเขา ไปทั่วทีป น้อยสิเมือหนีจากมันอยู่นี่ มันดื้ออีหลี นั่น นั่น ฟ้าฮ้องฝนตกพุ้น ไปเลาะเฮ็ดหยัง ถืกแส่ได้บัดนี้ ฟ้าฮ้องอึมๆ อยู่พุ้น พุ้น ตาตึกแหอยู่พุ้น โพดอีหลี พู้น สาพู้นหน่วยพู้น <laughs> นั่น ตาสิตีเอาหั่น พากันไปเลาะจั่งใด ไปบาดนี้มาป๋าน้องถิ่มแล่นจั่นมาผู้เดียว แฮมนี่ คักอีหลี